เบิ่งเอา พี่น้อง
แสดงว่ามันบวม
ยกเนื้อแล้ว
ทางนี้ปกติละ
ข้างนี้อยากปกติแล้วแต่ข้างนี้ยังแดงอยู่บายแห้ง
นี่ละมองนี่ละนี่
มัน
กำลังใจ
จุดร่วมกันขึ้น
กำลังใจให้คุณย่าเห็นไหม
มองนี่ละนี่
สองหลานสาว
แดงนี่ละพะโล้นี่
นั่นล่ะ
อันนี้
แต่ว่า
ปกติ
คนป่วยหนักก็คนดี แม่คันสิพาลงแม่
มันพะโล้มอง
จูบกัน
นี่ละ
ต้องมีผู้ช่วย
คนดีก็เลยสิไปนำนี่ครับ
ไปนำกัน
มือนั้น
คุณแม่แม่สมผิดคำพบุตร
แสดงว่าผิด
ผู้ดูแล
แม่น
พิษมองแดง
ตะกี้ตัวนี้ยกลงแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่ เรียกว่าดีแล้ว
มันเป็นพิษตัวหมองแดง
เดี๋ยวนี้มันปวดอยู่นี่ปวดอยู่เอาแขนนี่แล้วก็ปวดมองเขาอ่อนผิดน้ำเกลือคือกันล่ะปวดมก
แท่งน้ำเกลือ
มันสิชาชา
แล้วก็ปวดหลัง
หลานสาวสองสาวนวดมือ
เมื่อกี้นี่นวดมือบ่ลูก
อีหลาแม่
มันแสบตา
ตรงขาครับเท้าเพราะว่ายังบวมอยู่นวดบ่ได้ลูบเฉยๆน้องนีน่ากับน้องลีญ่าเข้ากันขนาดเลยโอ้ย
ไอ้รูปเฉย
เอาแสบตา
<laughs> เดี๋ยวนี้
ตายา
มื่นตา
ดี
อด
ทั้งแสบตาใช่ไหมยา
อดทนพอแห้งเลยดิ <laughs> เสียบตา
เอาไม่ใช่จะว่านอนนี่หลีเดี๋ยวนี้
นั่น นั่น
นอนบ่หลับ
โอ้ย
ซ่อนหลาน ให้หนูช่วยได้ไหมย่าเอามา
ตาแข็ง
เดี๋ยวย่าจะออกปู มันมาถามอยากจับยายาง
อืม
มันซ่อนหลาย
พยาบาลเหรอใช่ไหมพยาบาลน้อย
พยาบาล
หนูเรียนหนูอยากเป็นอะไร เรียนหนังสือ
อยากเป็นแม่ค้าเหรอ
อย่าบอกได้อยากเป็นหมอกับแม่ค้า
อยากเป็นแม่ค้าใช่ไหม
อันนั้นอัน
ถ้าหมอคือหมอล
ไอ้อันนั้นมันบอกแม่แม่เอาไปไว้โรเดอร์นะ
อะไร
แพมเพิร์ดเบอร์ S มันใส่ว่าไดบอกเอาให้แม่ไป
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลย
ำกำลังใจ
มันบอกแม่ไอ้
เมื่อกี้นวดมือให้ย่าไปลูก
เอาไปเลย
ไหนเป็นไงดูเป็นไง
แล้วว่าขันยาใส่
จับคนละข้างดิเมื่อกี้ไหนนวดวิธีไหน
วันนี้
โอ้ยุบแล้ว
แม่ก็เลยว่าแม่ใส่ได้แม่ก็ใส่เบอร์นี่ละ
มองมันแดงๆนี่แหละ
เราเลยบอกให้เอาไปเมียนไว้เลย
อืม มีแห้งบ่ล่ะผู้ถึงนวด <laughs> อันไหนยิ้มเปื่อยๆให้หลานสาวนวดให้เอ๊ะเพิ่นยิ้มเปื่อยๆดีใจหลาย
อืม
อืม อืม
มาอยากนอนให้หลานนวดกัน
อืมคือสิบ่หลับบ่นอน
เออแต่ว่าอย่านักเลง
อย่าโดนขายา
อย่า
เออ
อย่าเหยียบ
นักเลงนี่คือหยังก่อ
คือเหยียบตี
เหยียบขาข่อย
<laughs> มื้อนั้นผู้ใดเหยียบ อัน
ไอ้ดวน
สองเที่ย
ไอ้ดวน
โอ้อย่านักเลง
นักเลงอยู่มึงนักเลง
ก็เมาเทียหนึงแต่ของเอาเดขามาตั้งเฮายางเนาะ
อืม
เจ้าของนักเลงก่อนหมู่ซั่นดอกอย่านักเลงเด้อ
อย่านักเลงเด้อเอาวันนี้ครับ
กินข้าวไป
นี่
มีย่ากับนีน่าอะไรกิน
แม่ทอดอันนั้นละทอดอันซี่โครงไหม
โอ้
ทอดซี่โครงหมูไหมลูกห่อนๆไหม
ฮะว่ายังกองหัน
กินมาม่า
โอ้ยเนาะ
กินมาม่าก็แล้ว
กินมาม่าเลี้ยง
ลีญ่ากินอะไรล่ะ
แม่ว่า
น้อยสมัยแม่เซ็งกินมาม่าแล้วเนาะ
ทอดหมูให้กินแหม
แม่ทอดจานบักใหญ่ซี่โครง กินบ่ลูก
อร่อย
กินคนละตอนสองตอนก็ได้ กินกับข้าว
เบิ่งตาก็บ่มันถึกยาอันถึกอัน มันแสบตา
มันคนมันแผ่นปิดนี่มัน
คันใส่เสื้อตัวนี้มันก็อุ่น บ่หนาว
เป็นตาอุ่น แม่กำลังสิว่าอยู่ มื้อนี้อากาศบ่หนาวเด้
อากาศ มันบ่ลม
อากาศเริ่มอุ่นขึ้น
มันนิ่งแล้ว ลมมันนิ่งแล้ว
คือมื้อคืน
มื้อวานกับมื้อก่อนนี่หนาว
มื้อวานนี่ก็หนาวแฮง
มื้อนี้อากาศพอดีเลย
มื้อนี้อากาศบ่ปานใด
ครับ
ใส่เสื้อผืนนี้อุ่น
อุ่น
บ่หนาว
เทป แม่ก็เลยบ่ฮู้
มีแต่คัน
แบบเดียวกันนะ
แซ่บบ่กินข้าว วางเว็นวางค่ำ
ก็บ่แซ่บปานใด มันก็อดสากินไป มันปากฟ้าวเด้
ปากฟ้าว
ปากฟ้าวบ่ทันได้เซา
หลังเป็นไดย่า ปวดบ่หลัง
หลังปวดอยู่คือเก่า เดี๋ยวถ้าวันที่ 16 นี่หมอเฉพาะทางเขานัดไป
โอ้ เอา
ฉีดแม่นเก่าแล้วแต่มันเซา
โอ้โห
ก็ไปให้เพิ่นเช็คเบิ่งคักๆ แล้วว่ามันเป็นนำหยัง
เอา
ไปฮอดเว้าอาการให้ฟัง เขาก็ฉีดให้เด้ คันว่าแต่ปวด ก็เซา เซามาแต่มื้อพุ้นเด้ ข้างนี่ ตั้งได้นอนเด้
ฉีดหม่องใดเซาหม่องหั้นเด้
ฉีดแม่มันแล้วว่าแต่มันเซา
โอ้
ยามันถึงกันทันละ คันยา
เอา
ไปโรงพยาบาลเขาฉีดให้ เขาให้กินแก้ปวด มันก็บ่เซาปวด
มันก็แก้ทุเลาเนาะ คำว่าทุเลา
ทุเลาแล้วมันก็ปวดบวบๆ อยู่คือเก่าหั่นล่ะ
บัดนี้ มื้ออื่นสิกินหยัง เมนูอยากกินหยังน่ะ
มื้ออื่นจักสิกินอีหยัง เบิ่ง คิดเบิ่งเมนูก่อน
บางก็ อันนั้นดีกว่าเลย ฉันว่า
กินป่นกินผักไปจั่งซี้บ่ ป่นปลา แบบบ่ต้องใส่อะไรมากมาย แบบให้นัว ให้มีความแซ่บซื่อ
ลวกผักซุปบักเขือไปจั่งซี้ติ
ๆ โอ้ ลวกผักซุปบักเขือ
เศร้าใส่หลาด
เอ้า โอ้
ซุปบักเขือ แต่ว่าบ่
ล้างมือก่อนนะลูก
เฮ้ย
มันแสบตาอย่าไปขยี้ตา
เฮ้ย
ใส่ปลาแดกบ่ที่นี่
อย่าเฮ็ดเค็ม
ฟังเอาเด้อ ผู้สิเฮ็ด
หยอดนิดนึง
<laughs> หยอดนิดนึง
สั่งไว้เลยให้กิน
เออ
ผักลวกหญ้า
ต้องสั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเด้
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวมึงใหญ่กูเป็นมั่งก็แล้ว
ครับ <laughs> แม่
อ๋อ ขึ้นจะบาดกันเด้ ขาโดนปวดเด้
กระโปรงสามตัว
มื้อนี้เปลี่ยนจักชุดแล้วให้ถามมื้อนี้ มื้อนี้
ชุดที่สองใช่ไหม
โว้ย บ่สองแล้ว ผมมาผมเห็นสามแล้วเด้
อีกชุดหนึ่งบ่
คันหลัง
ผมเห็นมานี่สามชุดแล้วเด้ ตั้งแต่
มันได้อาบน้ำ อาบน้ำสอง
คันโอ้แสดงว่าคันหม่องที่
สามเที่ยเออชุดที่สามนั่นล่ะเพราะว่ามื้อเช้าพยาบาลไม่
อาบใบหนาดใบเป้า
อาบใบหนาด
มีแห้งเนาะมีแห้ง
แม่ไปหามาเหมือน
เช้านี่ก็สระผม
แล้วก็ใบ
แปรงฟันสระผมแต่เด็กๆตื่นขึ้นตี 5
ใบหนาดกับใบเป้า
อันนี้มันมาคันไข้นี่ล่ะ
ใบหนาดใบเป้าใบบักขามสีส้มบักขามใบบักขาม
อ๋อแสดงว่า
ใบบักขามใบนาดใบเป้านาด
เพิ่นให้ต้มใส่กัน
มาต้ม
อาบแล้วก็มีแห้งเดี๋ยวมันไล่มันสิไล่เลือดไล่เลือดไล่ลม
กินยาแก้แพ้เม็ดนึงว่างหันว่างกินข้าวแล้ว
พากันไปหากินเด้อบาดนี้คันเขา
ครับ
น้องใครเฝ้ากับข้าว
นี่หยัง
แมวด้วยลูก
แมว
อันนี้เป็นอยู่บ่แมวทางเร็วเด้อ
เอา
มันเหลือไป
ถือว่าอาการมื้อนี้
ของมาอยู่ติ
โอ้ยมื้อเช้ามากินข้าว
ฝ่ายบริการ
เออก็แกงปลา
เพิ่นเห็นหลานสาวมานวด
กินข้าว
แกงปลาคอใส่บักฟัก มื้อเช้านี่แซ่บ
แซ่บคัก
ลงข้อขนาดโอ้ยเอามา
แกงปลาย่างไหม
ผัดผักคะน้ากินหลายคาบแล้วก็บ่อยาก
แกง
โอ้โห
เพราะว่ามีอันดอกกล้วยมาแกงเนาะแกงแกงดอกกล้วยส่วนน้ำมันขุ่นๆไหม
คะน้า
แม่น
แกง
โอ้ย โอ้
อันนี้เอื่นว่าเอี่ยม
ว้าดเออแสดงว่าคันเลอร์ได้เยี่ยมได้นี่แสดงว่า
ปกติแล้วแค่ปวดหลัง
เดี๋ยวก่อนสินอนก็สิกินยาน้ำร้อนกินน้ำร้อนจักหน่อย
ครับ ตอนนี้อยากนอนไปนี่
พ่อเฒ่าพาของน้ำ
มันบ่นอน
แต่ว่านั่งโดนบ่ได้เลย
คืนนี่ก็ลุกขึ้นมานั่งได้ตี 4
ลุกขึ้นมานั่งเองนี่
เออลุกขึ้นมานั่งให้ผ้าเข้าห้องน้ำ
เราเฮ็ดหยังมัน
ไอ้ดวงพาเขาพาแม่เข้าห้องน้ำลุกขึ้นมาก็เลยมานั่งเข้าห้องน้ำแล้วก็มานั่งตี 4โซกันเรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับ
เดี๋ยวว่าฮอดตี 5อ่อน อันนั่งแก้ความฝันเพราะว่านอนเสียบไปเมื่อคืนที่เสียบไป เสียบไปแม่กูเมียขึ้นมากูฝันตัว
อืม
ฝันว่าไปน้ำมัน
อืม
ไปน้ำรถบัสจักว่ารถบัสไผดอก
อืม
จ้ะ
แต่ฝันจึงจำได้เนาะ
บัดนี้ปันเออมื้อนี้คือได้นอนเนาะกูได้ฝันว่าซั่นดอกแม่ฝันว่า ได้ไปเศร้าเอาบักหอย บักหอยเพิ่นเป็นบักหอยนา
ครับ
แม่อยากกินต้มบักหอยนาเด้บาดนี้ว่าซั่น ก็เลยไปซาวเอาซาวได้ เขาก็เอาถุงอันพลาสติกมาใส่ในถุงใหญ่หนึ่งเต็มถุงทั้งเฟี้ยงทั้งเฟี้ยงทั้งขี้ตมมันมีกองอ้อยแอแยะแม่ก็เลยไปซาวเอาก็เลยฝันว่าบักหอยบักหอยมันสิมีหยัง
หอยหาหอยหกมือก็เป็นหา
บัดนี้บักหอยนี่เบิ่งแน่สิตีให้ฟังซื้ออันนี้ล่ะหอยลาวนี่ล่ะไปซื้อหอยลาว
เอาอีกแล้วเฮ้ยยังโง่เข้ามาหมองเดียวนี่
230เลขสามโตเด้ซื้อตัวเดียวเลย100 บาท
อืม
แต่งวดก่อนแม่ก็ถือ100 80,000พุ่นซื้อบ่
เลขเล่าดิ
ซื้อบ่โตดเด้
หมายถึงย่าตีความฝันเอาบ่นี่
แม่น 230 เลขบน
โอ้
เลขล่างนี่
เอาบอกเลขแล้วถืกสามงวดต่อกันนี่
25 กับ 35
อันนี้บอกคือเป็นแนวทางนี่
อันนี้บอกเป็นแนวทาง
เอา
แล้วว่าหมายถึงว่าบักหอยคือหยัง เราไปแก่ เราแก่เป็นว่าความฝันเราแม่ เราไปซาวบักหอยแม่
โอ้
ก็เลยฝันแล้วก็เลยมา
ซาวนี่คือเป็นสอง
230 บักหอยอาจจะเป็นศูนย์เป็น
เออ ศูนย์นี่คือกลมๆ เป็นบักหอย
เออ หอยห้าหอยหกก็มี
สามนี่คือมาจากไส
ข้างล่างสองก็มีสองมีสามนี่
โอ้ ซาวนี่อาจจะซาว 3 นิ้วจังซี่บ่
มี 25 ข้างล่าง
โอ้
25 35
ความน่าจะเป็นของคุณแม่ เอา โอ้ย เอา ขอให้โชคมัน
เพราะว่ามันออกสามงวดนี่ แต่งวดก่อนนั่นแม่ก็ฝันว่ามีเลขเก้าอยู่หลังอันนี้ ฝันว่าเลขเก้านี่ เลขเก้ามันสิจังซี่
มันเลยออก 939
อยู่หลังแม่ ลายใส่อยู่
โอ้
แม่ก็บอกให้มันว่า อันหนุ่มโจซื้อตัวใดมีเก้า แม่ว่ามีเก้า เก้าอยู่หลังแม่ มันก็ยังถืก 500,000 กว่าพุ้น ซื้อเบิด 150,000 ถืก 200,000 กว่า
เอา เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาอาการ
ให้เป็นแนวทางพี่น้องเด้อ พี่น้องก็อย่าไปยึดไปเหนี่ยว
5 บาท 5 บาท
ตัวละ 4 บาท 5 บาทก็ได้ คือเห็นน้องเมย์
เอ้ย เอา ว่ากันไป
เมย์มันเต้นฮ้องอยู่มื้อคืน ถืกเท่าใดเมย์ 5 บาท
โอ้ยเนาะ เอา จังว่ากัน จังว่ากัน
ป้าเพิ่นยิ้มตาย
อาการของคุณแม่วันนี้ครับ
ย่าบอกว่ามีหยังวะนะ มีเจ็ดเด้อวันจันทร์ ย่าบอก